รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
ลองพักสมองลองเข้ามาดู
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียด
อยากรู้ว่า
เรื่องธุรกิจรายย่อย ธนาคารออมสินดูแลคุณมากกว่าใคร บริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
เดี๋ยว
ไม่หยังอ่ะ
ถ้ามึงจะเหยียบขึ้นมาตรงเนี้ยมึงเหยียบบนนี้เลย
เอ้า กลับมาบอกตาแล
นี่
ฮะ
วัวปลาชนเลย
ปลาช่อน โอ้ไม่รู้จักกันสิรู้จักแต่ปลาช่อนกับปลาสลิด
ไอ้นี่มันเถียงเอาอย่างนี้จะทำอะไรก็ทำเถอะค่ะวันนี้มะพร้าวขอวันหนึงก็แล้วกันต้องรีบสรุปงานอยากคุยอะไรก็คุยอยากทำอะไรก็ทำขอตัวนะคะ
เลิกเอาไปเอาไปทั้งหัวทั้ง โอ้โห
เมื่อกี้เห็นตามมาแล้วไม่ค่อยเชื่อจริงเปล่าวะอุ๊ยโทรศัพท์หล่นอุ๊ย มันมองแบบว่าเหมือนอยากทำนมด้วยอ่ะ
เดี๋ยวคู่มั่นมาเลยไอ้คนที่จะแต่งงานกับเรือมาแล้ว
ไม่ต้องเอาเข้ามาแม่ยังไม่อยากแต่งงาน
ไอ้หนูเอ้ย เข้ามาได้เลยเคลียร์แล้ว
ไม่อยากแต่งงานแต่ว่าลิซ่าเนี่ยอยากจะมีผัวจะบ้าแล้วอะ
เข้ามาลูกเข้ามา
อุ้ยไม่เอาอ่ะแม่
เอาจะหนีทำไมล่ะ
โอ้ย ชอบแบบนี้
จะหนีสิ
แม่ไม่ชอบแบบนี้
แม่ชอบแบบนี้
ไม่ชอบ
อย่าหนีลิซ่า
เนี่ย เนี่ย ถ้าเลือกขยับหนีน้องเขาเองนะว่าจะไล่เลือกออกจากบ้านไปเลย
ไล่ไปเลยค่ะคุณนายขาเพราะว่าคุณเอมมี่เนี่ยเขาไม่ชอบผู้หญิงค่ะ
ลูกเกดไม่ต้องพูด ฉันบอกเอง
ลูกว่าเป็นผู้ชายเว้ยมันก็ต้องชอบผู้หญิง
จริงแม่
เองเป็นกระเทยใช่ไหม
ใช่จ้า ล้อเล่นแม่
ชอบล้อเล่นกับแม่อยู่เรื่อยเลยเนี่ยคนนี้แหละคนนี้แหละที่จะให้แต่งงานกับลือ
ยังไม่อยากมีเมียแม่
เอาเธออยู่ๆกันไปเดี๋ยวมันก็รักกันเองนะ ยังไงเองก็ต้องแต่งงานรู้ไหมแม่หาให้แล้ว เนี่ยลูกสะใภ้แม่ชอบเนี่ยอย่างเงี้ยคนแบบเนี้ยมัน เหมือนแม่ตอนสาวๆเลย
ก็ไม่ชอบไม่ชอบอ่ะแม่ยังไม่อยากมีเมีย
มันหมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่า
อุ้ยตายแล้วฮัลหลวม
ฮัลโหล
สไลด์บ่อยหลวม คุณมาร์ค คุณมาร์คว่ายังไงคะมีอะไรให้เรารับใช้อ๋อให้ตามคุณเอมมี่กับลูกเกดไปด้วยเหรอคะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเจอกันนะคะสักครู่สวัสดีค่ะ
ยังไงก็ต้องแต่งกัน
เอมมี่
อะไรอีกอะ
คุณมาร์คโทรมาค่ะเขาบอกว่าตอนนี้เขาอยากคุยเรื่องงานกับเราเรื่องการผลิตเขาเลยบอกว่าตอนนี้ว่างไปโรงไหม
โรงถ่าย
โรงเจ เขาบอกว่าตอนนี้มันมีโรงทานให้เราแวะกินข้าวไปก่อนโรงถ่ายไม่มีข้าวกล่อง ว่างไหม
ว่างไปแล้วแม่หวัดดีแม่หวัดดีไป
โอเค
ไปแล้วแม่จัดการเลยไม่เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก็เนี่ยแม่หาให้เอาแล้วกันเลยมันไปกันหมด
โอ้ยตายแล้วคุณแม่คะ จะทำยังไงดีคะเนี่ยไปนู่นแล้วอะค่ะคุณแม่
เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่จัดการให้เดี๋ยวจะได้รู้ว่าแม่คือแม่ นี่ ฮัลโหล ทำไมเงียบวะ
ยังไม่ได้กดค่ะ
อ๋อยังไม่อะไรก่อนนะ
คุณแม่เบอร์อะไรคะเนี่ย
ฮัลโหล เข้าใจ ได้ละ
เขาว่าไงคะคุณแม่
เขาบอกว่าเงินหมดให้เติมเงินได้แล้ว
โอ้คุณแม่ต้องช่วยหนูสิคะอย่ารอเล่นกันหนูสิคะ
เครื่องนี้เงินหมดเงินหมดไม่เป็นไรแม่มีเครื่องสำรอง
อ๋อมีอีกเครื่องนึง
มีเครื่องนึงอยู่ไหนวะอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
รีบๆสิคะคุณแม่คะ
นี่ไงนี่ไง ฮัลโหล ที่นี่โทรไปหรือว่าใครโทรมาวะ
คุณแม่โทรไปค่ะ
คุณแม่โทรไปอ่ะตามแผนเลยนะเดี๋ยวว่าจะวางแผนให้ลือนะหรือต้องจัดการนะงานนี้ต้องจบนะ ไล่เลย
ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ค่ะ
งานนี้ต้องจบ
โอ้โห เท่มากเลยบอยแบนด์ แหมชอบชุดกันเลยสิ
หน้าเหมือนชอบเลยดิ
อ้าวก็ทำไมแล้วเนี่ยชุดบอยแบนด์ไง
บอกว่าบอยแบนด์อะไรเห็นแล้วอยากนอนเลยเนี่ย
นอนเลยโอ้โหดูสิใส่แล้วน่ารักจังเลยอะ
น่ารักตรงไหนอะไม่อยากเต้นเลยใส่แล้วอยากจะหา
จะหาทำไมนี่อุตส่าห์ไปบอกให้เขาออกแบบให้ชุดเลยนะเนี่ย
จอด
ต่อทำไม
นึกว่าออกไปจากแท็กซี่มิเตอร์เหรอเฮ้ย จะบ้าเหรอเห็นไหมดูดิภูมิกับเขาทุกสิ่งทุกอย่างเลยเขาเข้าใจไปอย่างอื่นไปหมดเลยแล้วสภาพแบบนี้ออกไปใครจะดูเนี่ย
ไม่มันดูน่ารักดีเด็กดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูดีแบบเนี้ยเราเอาความน่ารักไว้ก่อน
เอาน่ารักเหรอ
แล้วดูสภาพอย่างนี้จะให้แต่งแบบไหนอะฮะคุณอย่าเถียงกันเลยเรื่องชุดผมว่าคุณรีบซ้อมเต้นดีกว่าผมจะถ่ายแล้วครับ
อ๋อเราจะไปเน้นชุดเราต้องเน้นท่าเต้น
เอา step แรกว่ามา
ต้องเป็นท่าที่ทักทายคนดู
ทำตามเขาทำตามเขา
ตามมานี่
โบกโบกโบก
นี่ ถามจริงอ่ะมาส่งญาติขึ้นรถไฟแล้วไงเนี่ย
ดูดิ
อะไรก็ท่าทางเขาก็น่ารักดีนี่
มันต้องเต้นเหมือนกันสิครับท่ามันต้องไปสวยๆตาม step ครับนี่
step 1 step 2
อันนี้ step 1จะเป็นท่านี้ต่อไปเป็น step 2ครับ
step 2
ท่าอย่างนี้
เดี๋ยวนะครับผมไม่มีเวลานะครับ
ครับผม
ผมจะต้องไปที่ฮอลลีวูด
ขออีก10 นาทีขออีก10
นะ
เอาเลยเอาแบบที่เกาหลีเราเลย
นี่ปุ๊บแล้วก็ก้าวนี้นะครับอย่างนี้ ฮับแฮบฮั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 บ
โอ้โกงูท่านี้ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คุณเอมมี่เขามั่วมากเลยเดี๋ยวมาเหยียบเดี๋ยวมาถองใส่ท้องเนี่ย
คุณบอกเขาหน่อยดิครับบอกให้เต้นเหมือนคนอื่นเขาหน่อย
จริงๆแล้วไม่มีใครมั่วคุณน่ะมั่วกว่าเพื่อนเลยนะครับ
ก็ผมไม่
คุณสอนเขายังไงล่ะครับเอางี้ คุณเต้นให้มันพร้อมเพรียงกัน
เอางี้แบบพุ่มกับเดี๋ยวเราถ่าย
ผมเปิดเพลงแล้วผมไม่รอแล้วครับถ้ามันไม่ได้ตรงไหนจะถ่ายใหม่ครับ
โอเค
เมย่าโอเคมานี่เลยไปนั่งให้มันดีๆหน่อย
เปิด
เดี๋ยวเตรียมตัวถ่ายเปิดเพลงก่อน
เราต้องนั่งลง
ถ้าเปิด
วันเสาร์อาทิตย์
โอ้ย
อะไรต้องมีมุกด้วยเหรอ
ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เดี๋ยวเขานับเอง5 4 3 2 1เปิดเลย เปิดเพลง นี่เลยกล้องเข้าแล้วเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยวนะ อะไรครับผู้กำกับอะไรอ่ะ
เดี๋ยวถามจริงนี่ถ่ายอะไร
ผมถ่ายช้อนนี่ครับ
จะช้อนไปให้ปลากัดที่ไหนกินล่ะครับ
ถ้าลูกน้ำสภาพอย่างคุณเนี่ยผมว่าปลากัดคงไม่กินหรอกครับ แค่ลงน้ำน้ำก็เน่าแล้วครับ
ว่าศิลปินผมได้ไง
สกปรกสกปรกไม่ถูกเอานะโอเคมาเพลงมา
ไกลๆครับไกลๆ
พร้อมแล้ว
ตี
เริ่ม
เต้นเลยพี่
นี่
โอ๊ย พอคันเลยอ้าวถามจริงๆเป็นผู้ป่วยติดเตียงวะเนี่ย
อ๋อนี่มันกายภาพ
ไม่เขาไม่ได้เป็นกายภาพบำบัดครับ
มันเป็นหน้ามันดูเหนื่อยไปหมดเลย
แล้วทำไงอะครับ
มันต้องเดี๋ยวเต้นให้ดูดีกว่าไปถอยเลยเนี่ยมืออาชีพของแท้ อยู่เฉยๆเลย
เขาออก YouTube
งั้นเอา step คุณเอมี่แล้วกันคุณจำไปแล้วกัน
บอยแบนด์นะ
จ้า
โอ้โห
โอ้ยนี่คุณจะบ้าเหรอครับคนบ้าอะไรเต้นไม่มีเพลงนี่ถ้าเต้นบ้าๆบองี้ผมรับไม่ได้
อ้าว
ไม่ได้ก็ยกกองไปเลยสิยักษ์
อ้าว เดี๋ยวทำไมถึงก็ต้องยกกองเงี้ยคุณโซเฟีย
ยกกองไปไว้ที่อื่นแล้วก็เอาระนาดมาตั้งตรงนี้เอาตะโพนตั้งตรงโน้น
คุณนายครับไม่ใช่มาประชันดนตรีไทยเทศนะครับคือหมายความว่ายกกองนี่คือเราต้องยกกอง MV อันนี้ออกไปนะครับ
ใช่ทำไมหมายความว่าไงเนี่ย
เพราะว่าเนื่องจากว่าคุณนายอะนะท่านไปได้ทุนมาและจะให้ผมเนี่ยนะทำละครเรื่องใหม่ครับผมเพราะละครเรื่องใหม่เนี่ยนะทางในทุนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหเขาให้ทุนไม่อั้นเลยนะครับนี่อะไรนักหนาเนี่ย อยู่เฉยๆนะอธิบายให้
ช่วยอธิบายไงคะ
คือละครเรื่องใหม่เนี่ยที่เขาจะให้คุณนายทำเนี่ยนะเขาต้องการให้คุณเอมมี่กับลิซ่าเนี่ยเล่นคู่กัน
เฮ้ย
เขาต้องการได้พระนางคู่ใหม่
ใช่ ไม่ถ่ายถ้าเป็นแบบเนี้ย
ได้ไงอ่ะผมเป็นพระเอก
ปฏิเสธแม่เหรอ ฮะ
งั้นถ่ายก็ได้
ยังถ่ายไม่ได้
เฮ้ยเสียงใคร
อะไรอ่ะ
แล้วผมล่ะครับเป็นศิลปินมาจากเกาหลี
เดี๋ยว
คุณจะให้ผมทำยังไง
มันทำไม
เนี่ยไม่ยากถ้าไม่อยากให้เขาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมไม่ยาก
เอางี้
ย้ายยาวออกยาวออก
เอาออกเอาออกย้ายเขาออกไปจากตรงนี้ไม่ยากหรอก
อ๋อไปยืนตรงนี้
ไปตามป้าย
เดี๋ยวมันก็ไปยืนตรงนี้ เพราะว่า
คุณทำกับผมอย่างนี้ไม่ได้ เพราะผมเป็นศิลปินบอยแบนด์ มาจากเกาหลี
นี่บอกจริงนะคุณได้อภิสิทธิ์มากเลยนะ ที่ 5,000 เนี่ยคุณได้เต็มๆเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผม
ไปผมว่าคุณไปเตรียมตัวกันแล้วกันนะครับ
แล้วผมจะไปไหนแล้วครับคุณนาย
จะไปไหนไม่ต้องไปไหนเพราะว่าฉันได้ทุนมาจากหมูยอตะโยง
นี่
ฉันมีจ่ายอยู่แล้ว
โอ้ย ผมว่าเรื่องสปอนเซอร์ของคุณเก็บไว้ก่อนครับเอาเรื่องตัวนี้ก่อนดีกว่าครับทุกคนไปเตรียมตัวครับ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าจะถ่ายละครเรื่องใหญ่ที่ว่าจะโปรโมทยิ่งใหญ่ในเรื่องอะไรประมาณ
เรื่องแนวฮอลลีวูดเหมือนกันครับ
ฮอลลีวูดที่คุณไปกำกับมา
ใช่
อะไรฮะ
อว
ตารแล้ว
อวตาร
ภาค2โอเค
แต่ยังไงพระเอกนางเอกต้องเป็นคู่นี้นี่นี่นี่เริ่มดำเนินการได้
แล้วผมล่ะผมก็เป็นพระเอก
ครับไอ้ดนตรีจบเลย
สนับสนุนโดยแป้งเด็กน่ารักคิสหอมกลิ่น sweet berry และ fresh ยาสีฟันสมุนไพรตามหมอจุฬาสูตร extra และสูตรดั้งเดิม
อ่ะเริ่ม
คู่กรรม scene 85 cut 1 take 1 act ไว้ก่อนพ่อสอนไว้
โอเคสับเลยสับเลย
action
ลาก่อนฮิเดโกะ
ไม่ ฮิเดโกะรักพี่ พี่อย่าตายนะพี่อย่าตายนะพี่อย่าตาย
กูจะตายเพราะปากมึงเนี่ย
โอ้พี่เลือกสักอย่างเถอะจะไอหรือจะตาย
พี่จะไปรอเราที่ช้างสามเสียน
ช้างเผือกพี่สามเสียไปทำไมรถติด
คัดหน่อยช้างเผือกช้างเผือก5 4 3 2
Action
วิญญาณพี่จะไปรอน้องที่ช้าง
ช้างอะไรพี่ พี่
เอาอะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
โอ้ยครับ
โอ้ยมันไฟมันแยงตาไง
นี่พอ5 3วิญญาณไม่คิดโกะไม่ต้องห่วงนะวิญญาณพี่จะไปรอน้องอยู่ที่ทางช้างเผือก
อ๋อ
แคบไม่เป็น
แค่นี้พอ5 4 3 2
Action
วิญญาณพี่จะไปรอน้องที่ทางช้างเผือก
พี่อย่าเพิ่งตายตายไม่ได้ยังตายไม่ได้
อะไรอีก
ยังตายไม่ได้พี่ต้องจูบลาก่อนสิคะ พี่จูบลาก่อนพี่
love scene
cut นี่เวลาเขาบอกว่าจูบลามก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าคนดูเขาจะได้ชอบไงเฮ้ยพระเอกก่อนตายได้จูบกับนางเอกเพราะฉากนี้มันไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้เห็น
ไม่จูบได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ต้องจูบครับไม่งั้นเรตติ้งเราตกเลยนะครับ
อุ้ยหนูจะอ้วก
นะ ผืนหน่อยนะ
นิดนึงนิดนึง
ได้ไหม
อ่ะโอเคได้เพื่อเรตติ้ง
5 4 3 2
Action
พี่โกบุรี
ทุกคน
อะไรอ่ะ
นี่ทุกคนนี่ฉันมีข่าวดีมาบอกทุกคนด้วยนะคะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะนี่จะบอกให้ก่อนบ่ายคลายเครียดอ่ะย้ายมาอยู่ช่องPPTV แล้วค่ะ
โอ้ย รู้ตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ
ทั่วบ้านทั่วเมือง
ล้อเล่นค่ะคือจะบอกว่า
ข่าวดีอะไร
ละครของเราอะค่ะละครของเราอะเรตติ้งพุ่งไปถึง36เลยค่ะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
แล้วว่าก็มีข่าวดีจะบอกทุกคนเหมือนกัน
ข่าวดีอะไรเหรอคะ
ข่าวดีของว่าก็คือตอนนี้ว่าได้จัดงานเตรียมงานไว้เรียบร้อยแล้วเป็นงานแต่งไม่ได้บวชใครเป็นงานแต่งงานลูกชายของฉันกับลิซ่าแล้วก็ฉลองเรตติ้งพร้อมกันเลย
ไม่แม่ไม่
ไม่แต่งแล้วยังไงต้องแต่ง
ไม่แต่ง
ว่ารู้นะว่าเลือชอบผู้ชายแล้วว่าก็รู้มานางเลี้ยว
คุณนายฮะดิฉันก็นึกว่าคุณนายโง่มาตลอดเลยนะคะ
แม่รู้ใช่ไหมว่าหนูเป็นตุ๊ดอ่ะ
ก็ถูกต้องไง
แล้วแม่จะให้หนูแต่งงานทำไมหนูไม่ได้ชอบชะนีหนูชอบผู้ชาย
ยังไงเองก็ต้องแต่งเพราะว่าเนี่ยนะอยากให้เริ่มมีลูกไว้สืบสะทุนสกุลนี่แหละไม่ต้องมาเถียงว่าเป็นแม่อย่ามาเถียงอย่าขึ้นเสียง
คุณนายไม่มีใครพูดอะไรเลยคุณนายพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
เดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังถ่ายอยู่แล้วก็อยู่ๆพูดพลาดมานี่โกโบริผมไปเกิดหรือยังครับเนี่ยฮะ
ไปเกิดไปอังสุมารินแล้ว
โอ้
ยังไง เองก็ต้องแต่ง
ไม่แต่งแม่
เพราะอะไรเหตุผลอะไรจึงไม่แต่ง
ก็เพราะว่า
อะไรเนี่ยเหรอคะ
เฮ้ย
นี่อะไรของมึงวะ
ผู้หญิงอีมะเขือ
มะพร้าวเหตุผลง่ายมากเลยที่แต่งไม่ได้เนี่ยปล่อย
อะไรเนี่ยเฮ้ย
เพราะมะพร้าวเนี่ยนะคะ ตั้งท้องกับเอมมี่ได้2 เดือนแล้วค่ะ
ลูกไปแอบชอบกันตอนไหนวะ
ไอเรื่องรักชอบเนี่ยไม่ต้องพูดถึงไม่เคยชอบมันเลยค่ะ
อ้าวแล้วท้องไงอ่ะ
เอาไอ้วันนั้นงานเลี้ยงปิดกล้องหนังเราอะไอ้นี่เขาก็ดีใจกินเหล้าซะเยอะเลยเมา พอมันเมามันก็มองหนูเป็นผู้หญิงในคืนนั้นน่ะหนูก็เมาหนูก็มองมันเป็นผู้ชายลากเข้าห้องได้กัน
นี่
โอ้ตายแล้ว
เอมมี่แล้วพี่ล่ะเอมมี่จะเอาพี่ไปทิ้งไว้ที่ไหนพี่อะ
เราสามคนผัวเมียได้หมดถ้าสดชื่น
โอ้ยตายแล้วลูกชายว่าจะเป็นลม
คุณนายอย่าเพิ่งเป็นลมนะคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าหนูเนี่ยก็ท้องกับเอมมี่เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยว
อะไรมั่วแล้วเนี่ย
แกจะบ้าเหรอกี่เดือนแล้ว
ก็2 เดือนเหมือนกันค่ะ
แกท้องกับมันงานไหน
อ้าวงานเล็กปิดกล้องงานเดียวกับแกอีกมะพร้าว
คือนายเอมมี่อยู่ห้องฉัน
ก็มันเข้าห้องนู้นมาห้องนี้แล้วก็มาห้องหนูต่อค่ะ
ตายแล้ว
นี่เป็นอะไรกับตี๋ ดอกสะเดาเนี่ยเมาแล้วชอบเดินเพ่นพ่าน
อ้าวอยู่ๆมาห้องกูไงเนี่ย
แวะไปห้อง
เกี่ยวเลย
นั่นน่ะสิ
มันเป็นยังมึงไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วกูรับไม่ได้แล้ว
อ้าวพอกูออกมาก็จะเลิกกันเลยเหรอแล้วมาไง
ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วดูที่มันยุ่งเหยิงไปหมดปวดหัวไปหมดแล้ว
เอาหน้าคุณนายปล่อยไปเถอะหน้ายังไงก็ขอพี่ฟังวะ
สี่ผัวเมียเราอยู่ด้วยกัน
ไม่ไหวแล้ว
ได้หมดแล้วสดชื่น
ไม่เอาแล้วไม่แต่งกับใครทำงานแล้วเนี่ย
ไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกันเรา
ไม่เอาแล้ว
เขาท้องเลยพี่เขาท้อง
5 คนนี้แล้วนะ
คุณนายเขาเป็นครูบาอาจารย์แล้วไอ้คอนเสิร์ตแล้วนะครูนะ
แต่จุดประสงค์ที่มาเกิดคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่เราจะได้ชมกันอีก2 วันละเกิดจากอะไรคะทำไมถึงจัดงานนี้ขึ้นมา
ร้อนเงิน
ร้อนเงิน
ทำไมฮะ
มีแค่เธอผู้เดียวชะตาได้ไหมมัน คนสำคัญของฉันเสมอ